เจิน
ยัง
มึงสิเศร้าเป็นกระเทยอยู่ตี
เสียใจเด้อเป็นกระเทยเป็นมาแตะน้อยเท่าใหญ่แล้ว
แม่นเจิน
แม่นเท่าก็สิบ่เศร้าเป็นกระเทย ตายไปก็สิเป็นผีกระเทยคือเก่า ถามเล่าด้วยบ่สิเศร้าเป็นกระเทยบ่นั่น บ่เศร้าวันว่า นั่นเศร้าหาสแตกหยังว่าสั่นแล้วว่า
ว่าเราเศร้าเราก็เศร้าบ่ได้ดอกเราเป็นแห้งโพด เจิน
ฮะ
ต่อไปนี่กูแห้งสิบ่เงินอายก็พอ
บ่ต้องเงือด
กูแห้งสิเฮ็ดใส่
เฮ็ดใส่แบบใดบอกกูมา
กูสิกินเหล้ามาเมาฟ้อนหน้ากระบวนแห่
เออ
ให้คนเบิดตำบลโนนสำราญฮู้จักว่าลูกพญากำนันทองเพชรเป็นกระเทย
ด่าถอดได้ไงเฮ็ดใส่
แม่น
แม่นแล้วมึงจะไปเงือด
มื้อนี้แห่งนี้หมอลำอยู่วัด
ขนาดใด
กูสิพากินเหล้ามาเมาฟ้อนหน้าฮ้าน
ขนาดใดสิไปนั่น
เสียงอีสาน
กูบ่ไปนะมึง
เป็นหยัง
กูสร้างบักแพ้หัวลาน ให้ปล่อยฝ่ายเป็นพระเอกกูจังสิไปเบิ้ง
อีหามคือเว้าถือใจกูแท้
<laughs>